สวัสดีครับ เป็นจั่งใดให้ถามอาการแหน่ เสียงเสิง
โอ๊ยเสียง
เมื่อคืนก็บ่ได้ร้องเพลง
ไอแบบ ไอจนเมื่อย
นี่ก็เสียงแหบ
เสียงไอายมือขึ้นมาอีกเหรอ เพิ่งท่วงกันเมื่อนั้นว่าไอายหายดีแล้วเด้อว่าซั่น
บอกว่าอย่าท้วงกันมันสิติดต่อ
ก็เลยเป็น
ยังได้เขาเต้นมาเปิดพัดลมมืบเลย
มื้อนั้น จำได้บ่ มื้อนั้นเขาท้วงอ้ายว่าบ่สบายบ่หลังจากมื้อนั้นมาก็เป็น
ไปหาหมอแล้วไป
พี่ก็เป็นมือท่วงนั่นแหละ
ฮะ
หาหมอแล้วบ่ กินยา ซื้อยามากิน
กินยาเพราะว่า
คือคุณหาเวทีมือขึ้น
มันบ่มีรถแหม
มันบ่มีรถไปฉีดยาเนาะ
อีกฉากสามเลยไหม
คันฉีดยานี่สิเซา
แม่น
แสบข้อแสบ
ไวอยู่เดะ
เซาไว
เป็นอั่น
ดังมาก มันยังมาที่นี่
ทอนซิล
ก็ขอต้อม
เป็นทอนซิลแม่นบ่
มันสิบ่เซาแม่นค่ะ
แผลในคอ
โอ้ย
โอ๊ย
อุ๊ย โอ้ โอ้ขอโทษโอ้โอ้
ขอบคุณค่ะเพราะเป็นขอโทษ
โอ้
โอ้ย
สะล้วนแล้วเด้นี่ ไปจั่งใดรถครอบครัวคือเก่า
รถครอบครัวคือเก่า เมื่อคืนนี้พี่เห็นอั่นบอมมันย่างมาเอ้า พี่หนูร้องเพลงคนเดียวเดะมื้อนี้ว่าซั้น ไอ้แบมย่างมา
ค่ะ
อั่นบอมมันอั่นบ่สำบายบ่มีเสียงว่าซั้น
แม่นค่ะ
บ่มีเสียงฉากสามก็เว้าได้อยู่เดะ
เว้าได้แต่ว่ามัน
มันร้องเพลงบ่ได้
เวลาร้องปุ๊บร้องไปมันสิมีแต่สิไอสิไออย่างเดียวจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ
เว้าปกติจั่งซี้เว้าได้อยู่
อืม
ห้องน้ำอยู่ไหน
บัดเทื่อนี้
อยู่หลังอาคารนะพ่อ หลังอาคารไหนครับ นี่ครับอันอาคารหลัง
เป็นไข้เป็นหยังนี่ทนได้เดะค่ะขออย่าง
แทงน้ำ
แม่นบ่
เดียวอย่าเสียงหาย
นุกพี่ก็บ่เคยเห็นหนูลาจักเที่ยตั้งแต่เปิดวงมาลาจักมื้อแล้วเอานี่ตั้งแต่เปิดวงมา
มันแม่นมันลองยากนะมันลองเมื่อย
ลาลำเรื่องเทื่อหนึ่งแต่ว่าขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ค่ะ
พู้นน่ะเห็นบ่
ตอนนั้นอาหารเป็นพิษ
ลาครึ่งมื้อ
ลาเครื่อง
โอ
ตอน้นั้นอาหารเป็นพิษอ้วกแตก
คันมีรางวัลดีเด่นนี่ได้แล้วเดะนี่
<laughs>
ผู้พี่กับสีใดคือกันลาดีเด่น
ลาครึ่งหนึ่ง <laughs>
หาว่า <chuckles>
เอากินยาเดี๋ยวมันก็สิเซาดอก
ค่ะ
แต่ว่าก็สิใช้เวลาจักหน่อยเดะ คันบ่ไปฉีดยามันสิเซายาก
เก็บ
แม่น
นิดหนึ่ง
ของไปเนี่ย
ค่ะเก็บแล้วค่ะ
เอาทุกไฟแส
ท้องเสียก็เลยแล่นไปเลย
อ๋อ ไปเข้าห้องน้ำมาติ
<laughs> แม่นค่ะ
อืม
เก็บของบ่โดนท่าคนน่ะโดน
มันคือเป็นนู่น
แบมมันเก็บของช้า
อืม นี่ผู้หนึ่ง
<chuckles>
สิให้เวลาหลายปานใดนี่ก็
เนี่ย
บ่ทัน
ช้าคือเก่า
ช้าคือกัน
แต่งตัวนี่แต่งตัวถ้าไม่ได้6เพลงไม่เสร็จนะครับ
แต่งตัวก็ช้า
พี่ครึ่งเพลงก็ได้ เพลงเดียวพี่แต่งตัวแล้ว
ใส่ชุดซื่อๆนี่
แมน
แม่น
นะ
ต้องให้6 เพลง
เชื่อบ่ว่าใส่ชุดซื่อๆเพลงสิจบแล้วเหลือท่อนเดียวหนูก็ทัน
นั่นเราคือกันเลยซั้นน่ะ
พี่ไม่ทัน
แต่ว่าแบมใส่ท่าตั้งแต่3เพลงเด้จั่งสิทัน
<laughs> คือกันเลยนี่
แต่งหน้า นั่งแต่งหน้าปุ๊บ
อืม
แต่งหน้าไปครึ่งชั่วโมงหนูแนมเบิ่งยังคือเก่าหนูตื่นขึ้นมาทีหลังมาแต่งหน้า15นาทีนั่นแหล้ว
เออ
เอาหัวมันกันเร็วอยู่ดีแต่ว่าแบบ
อันนี้ขึ้นฉากสามบ่ เราขึ้นฉากหนึ่ง
แม่น
ลงมานี่ยังบ่ทันแล้วอยู่เออ
ยังบ่ทันแล้ว ป๊าดอีหลีนี่นะ
ซ้ำบ่หนำนะหนู ซ้ำบ่หนำ
ก็สิโดนโพด
แต่งไปแต่งมาพี่วัดกำลังเต้ยเข้าบ่ทันแล้วอยู่ เหลืออีกสองเพลงสุดท้ายนี่
ลางมื้อเห็นแล่นขึ้นมาจับปุ๊บ
เออ
บ่ทันได้แล้วพะนะ
พี่นั่นจับเพลงอีกสองเพลงสุดท้ายใส่หัวมอนมัดปึ๊บปึ๊บบ่ได้ฟ้าวพร้อมเดะ วันๆๆปึ๊บแล้ว อันนี้
เอาโดนนี่หลีบ่หัวอีหยังมันโดนไหม
<laughs> มาลุงตุงตังอยู่
บางคนก็เร็วโดยอัตโนมัติเดะ
แม่น
ไม่ถ้าบ่มีเวลาบ่พอเวลาบ่หลายพอมันบ่มั่นใจย่านหัวหลุด เป็นจังไดบ่
<laughs>
คนเคยช้าก็สิช้าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ไว
แม่น ผู้เคยเร็ว
เบิ่ง
เวลาน้อยปานใดก็ทัน
แต่พี่เป็นคนจังซี่เฮ็ดงานเฮ็ดหยังเขียนหนังสือเฮ็ดหยังก็สร้างเป็นคนซ่าๆเอ้า
ละเอียด แต่คนช้าละเอียด
เอ้า
บ๊ายบาย
ครับ
กลับแล้วเหรอบ๊ายบาย
สวัสดี
ครับสวัสดีค่ะ หายไวๆเด้อ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เอ้ามันน่าจะขึ้นรถตัวเองวันไหน
จ๊ะเอ๋
ขึ้นรถตัวเองวันที่10
วันที่10เลยเหรอ
ยุขึ้นกับครูไก่ไปก่อน
ตายแล้ววิดีโอภาพมันจะมันเบลอ
เออ อันโออิชินั่น พี่ย่าง
บ่ไปซื้อให้ไปเอา
ไปซื้อให้แล้วมันบ่มี <laughs> เขาเก็บเบิดแล้ว
เอาบ่
พี่ได้ไปยืนฟังอยู่หน้าเวทีพร้อม
ไปจังไหน
ม่วน
เสียงเป็นจังไหน
เสียงม่วน
ฉากใด
ฉากตายนั่นล่ะ
อ่า
ฉาก
โอ้ยฉากตายใส่กันไปซื้อโออิชิ
เออ
โอ้ยข้าบ่ได้กินโออิชิสิตายหรือบ่ได้บ่ได้กินสิตายเลย
มันสิเหลือยืดให้ยืดตัว
เขาเก็บจนว่าเบิดแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายเดินทางปลอด
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
น้องมานะไปนั่งพูดใจ
มานะครับรถตัวนี้
บ่แล้วเนาะ
ครับแล้วเนาะขึ้นฟังพุ่น
ผมฟังคุณคือว่าได้ครับ
เอาบ่
ต่อไปก็ไพ่ผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ไปนอนไสพี่เปามื้อนี้
ว่าสิไปอั่นนอนทางบ้านบักบดพุ่นล่ะ
อ๋อครับผม
ยังก่อน
นอนบ้านบักกด เอ้า สติกเกอร์หรือคนนั่น
นอนเดินบ่คน
อ๋อคน
นอนเดินบ่
ก็สิแม่นตั่ว นอนเตียงนั่นล่ะ
อยู่ไก่อยู่
ก็หยัง
หาหน้าที่เลย
5 นาทีเป็นหยัง
กลับมานั่นเด็ด
อ๋อก็เอาของมาไว้ก่อน แม่นหยังนี่ แม่นหยังนี่
พี่เจมส์ เชี่ยของ จะดีขับรถแบบนี้เหรอ
สิไปแล้วนี่
ก็กำลัง
สิครับแนวนี้ไหม
<laughs> เออเอาแต่สิเฮ็ดเอาสุผู้สะดวก ล่าสุด
ไอ้เนื้องัว
น้องยกเอาหมอนขินมาฝาก
ไปยัง
เออ
<laughs>
เออเอามาจากโลนึงนะพี่
สุดสุด
มัดเดี๋ยวนี้หลายกูสิยาง
สุดสุดๆพี่ช้าง
ผมเอาขึ้นอายจักหน่อยเนี่ย
รถไอ้รถพี่เปากับรถผม
<laughs>
เออเออ
นะครับ มื้อนี้ อัน ฮะ
นาทีเดียวเลย
เออกะถ่ายอยู่ซุมอยู่ในหั้นพี่ยังอีกตั้ง3-4 นาทีพู้น บ่พร้อม ครับ น้องมานะก็ ถ้าขึ้นรถนำครูไก่หรือว่าขึ้นรถอันนี้ก็สิได้ไปไวนี่ไง ก็สิได้ไปไวจักหน่อยนะครับ เป็นยังไง ไหนรถจอดอยู่ไหน ไหน
ข้างรถพี่ต้น
อ๋อ เดี๋ยวเรามาหา location สวยๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เออดูประจำ
ขอบคุณค่ะ
บ่ครับพ่อติดตามช่องผมแล้วไปนี่ผมถ่ายน้องปายประจำเดะนี่
ของผู้ใดล่ะ
ช่องอาจูครับอาจูลำ
พี่อาจู
อ๋อเดี๋ยวดูอยู่
เพลิน Official ครับผม
ผมก็เป็นนี่ในของธนดลแต่ก่อน
อ๋อ
ปิดวงเปิดวงผมก็ไปทำไฟอยู่นั่นแหละ
อืม
ผมก็ไฟไปนั่น
นี่ผมถ่ายอั่นน้องร้องเพลงซุมื้อนะพ่อ
อ๋อ
ครับเทื่อพ่อได้เบิ่งช่อง
ติดตามอยู่ตัว
ครับผม <laughs> มื้อนี้ก็นัดกันแล้วครับ
เขามาส่ง ขึ้นรถ
หนึ่งวันหนึ่งเพลง
เหรอ แม่เขาอยู่ตรงนั้น
อะไรนะอะไรนะเห็นอยู่นะอยู่บนเวที
เฮ้ยอะไรคะ
มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้
<laughs>
เดินผ่านอยู่มันอยู่ในนี้แหละ
จ้าเลยจ้าเลยอย่าพี่ฝันอย่า
บ๊ายบายครับ
โอ้นี่บอกที่ว่ายะโส
<laughs>
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเดินทางปลอดภัยครับ
เอา เอาคือบ่ได้ไปกับเขากัน ฮะ
ได้ก็อยู่ทำแก้วแหละ
ใครอะ
รถโผล่ไหม
ทำไมอะ
รถผู้ใดมาหัน
บ่รู้
ไม่รถ ปกติไปกับพ่อการชัยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ โอ้
คลิปนี้ไม่ยังไรครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันไม่คลิปหน้าครับจะแรงนะครับที่อำเภอเมืองยโสธรครับที่มีฝากไว้
ลงคลิปได้แล้วเนี่ย
ยังเหลืออีก1นาที
แค่นี้ครับ สวัสดีครับรถต้นน้ำได้เหนียวน้องท่านได้ออกไปคือออก
โอ๊ย
ไหน
มาแตะโดนแล้ว
นี่บ่
แมน
ต้นน้ำมากับใคร
อัน คนเดียว
อืม พ่อเอากระเป๋าไปไว้ก่อนไปมันจะได้ไม่หนัก
ไม่หนักเลย
พอแล้ว
ไม่หนักเลยเหรอไหน
มีแต่กระเป๋าตังค์
อ๋ออ๋อหนักเงินหนักเงินไม่เป็นไรใช่ไหมหนักเงินทนได้
กับสายชาร์จ <laughs>
เตรียมเพลงให้พี่ได้ยัง
แปดแล้วเหรอ
โอ้ย
<laughs>
อากูบารูบันนีตะ
พ่อแปดแล้วเหรอ
นี่อากูบะนี่มันจะร้องเพลงนี้อากูบารูบันนีตะ
ยังอีกอยู่เครื่องหนึ่ง นี่เดี๋ยวให้น้องร้องเพลงอีกคลิปหนึ่งนี่นัดน้องไว้เหรอ
บอ คลิป
เอาว่าเอาบ่
การอัพ
แล้วไม่ห้ามเลยเหรอ
เอาพี่เอาพี่อยู่นี่มันเสียงดังมาหา location สวยๆ
ไปร้องในป่า
เออร้องในป่านี่มา วันนี้จะร้องเพลงอะไรพี่ฟังนะ
ดาวจรัสฟ้าค่ะ
ดาวจรัสฟ้าโอเคครับผม
ไม่ร้องตรงนี้จริงเหรอ
ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ
คน